เดี๋ยวคุณพี่โอ้โห นี่แบบว่าจะมาแข่งเชฟบ้ากับพี่ไฮายแล้วสิเนี่ย
ขยับอ่ะ
ขอเขา
อะไรนะคะขอให้ขยับเดินเบาๆแม้นางขยับนางเดินขนาดนี้เลย แล้วคิดดูว่าการความสามารถของนางจะขนาดไหน
ของเขาแรงจริงเอาอย่างนี้ครับช่วงแรกโอ้
โอ้โห
พุทโธพุทโธพุทโธ
ทำไมคะ
คุณพี่ครับกลับก่อนครับคุณพี่เอาอย่างนี้
โอเค เราเริ่มจากการแนะนำนะคะ แต่ละหมายเลขเลยดีกว่า
โดยแต่ละหมายเลขพอแนะนำตัวปั๊บเดินขึ้นมาเลยนะตรงกลาง
แล้วมาโพสต์ตรงกลาง
โพสตามความมันของเพลงและชุดท่านตึงตึง
โอเค เดี๋ยวเราจะมีเพลงคอไปด้วย
แล้วก็เดิน
แล้วก็เดินกลับมาตรงนี้นะคะโอเค
ถูกต้อง ถูกต้อง
เราเริ่มการประกวดสำหรับเวทีหนุ่มเก๋าสาวซ่าสาวซ่าหนุ่มเก๋าของเรานั่นเองนะคะเริ่มจากผู้เข้าประกวดหมายเลข1คุณเหมียวค่ะ
ครับผม
ไหนคะ
โชโชโช
เบอร์ 1ค่ะโพสตรงกลาง สัดส่วน 32 36 36 ส่งเข้าประกวดโดยยางมิชลิน
ต่อไปครับท่านที่สองคุณอ้อมครับ
คุณอ้อมค่ะ
เธอมาในบทบาทของสาวงาม
โอ้โห
และก็มีความเพียบพร้อมไปด้วย
โอ้โห
มารยาทเพราะเธอมาจากวังครับคุณพี่
วังทองหลางนั่นเอง
ประมาณนั้นเธออยู่ห้วยขวาง
และผู้เข้าประกวดหมายเลข3หญิงอังค่ะ หญิงอัง นี่
อ้าวดู แม่เจ้า
โอ้ คุณพระช่วย
เธอบอกว่าอยากทำแบบ
หญิงอัง หญิงอังมาตรงนี้ค่ะหญิงอังขาต่อแถวด้านนี้นะจ๊ะ
ท่านต่อไปครับหญิงอังไปเรียบร้อยแล้วคุณหนูครับคุณหนูหมายเลข4ครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขโอ้โห
น้องน้อยเออเออเออเอยเอยเอย
มาในบรรยากาศแบบอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
อ้าว
สนับสนุนการประกวดโดยยาสตรีเพ็ญภาค
เหมาะอยู่นะ
ให้เข้ากับท่ารำของเขานะคะผู้เข้าประกวดหมายเลข5โดเน่มาจาก LA เมาแล้วด้วยเขาบอก
ลอสแองเจลิสดูการเดินของเธอนะขาเธอจะไขว้กันและขวิดไปขวิดมา
อะไร LA 101นั่นเองนะคะ
เดินเดินเดิน
สาวโดเน่
เหมือนเธอจะเดินไปเก็บค่าแชร์อะไรสักอย่างหนึ่งไวมาก
ประมาณนั้น
ท่านต่อไปครับคุณปู่ครับหนุ่มหนึ่งเดียวนี่
โอ้โห
นี่โอ้
นุ่มรอจากแดนใต้
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสามารถเป็นไงดัง
น้องบูดูตาลิงถือลูกท้อส่งเข้าประกวด
เอาคุณพี่คุณพี่ใส่ไปเรื่อยๆ
น้องเน่ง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 โอเค
ระวังเอวเคล็ดเถอะ
เฮ้ยมันเข้ากับงานวัดตรงไหนเนี่ยไม่เข้าใจ โอเค
ต่อไปท่านที่7ครับคุณแมวครับผม
น้องแมว แมวล่าสวัสดเซ็กซี่บาดใจ
เธอมั่นใจมากเธอเดินอย่างตั้งใจ
โอ้โห
นี่
เอาไม่
หรือว่า
เดินเร็วมากไม่ผมรับมาอะไรก่อนค่ะคุณแมวคะ
เอา
คุณแมวเมายังคะระวังหัวทิ่มตกลงไป
ระวังนะคุณแมวนะระวังนะ
ยังไม่เมาโอเค
ท่านต่อไปครับคุณเจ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 
คุณเจ
คุณเจ จากพหล2ครับผม
โอ้โห
นี่ มาในชุดเด็กหยามนะเนี่ย
เป็นการ adapt ชุดผ้าม่านของคุณแม่ที่บ้านมาตัดเสื้อนั่นเอง
เห็นอยู่ไปดึงมานั่นแหละ
ถูกต้องนะคะและผู้เข้าประกวดท่านที่9หมายเลข9ได้แก่น้องคำล่า โอ้โห
เธอบอกฉันอยากออกมานานแล้ว โอ้ใจเย็นโอ้ย
โอ้
คุณพี่ใจเย็น คุณพี่ครับเดี๋ยวหลบเดี๋ยว ผมเราหัวจริงเนี่ย หนักหน้าหนักหลังอ่ะ
ระวังหัวทิ่มลงไปนะจ๊ะ
คุณพี่ไหวนะไหว
อะไรนะคะ
คุณพี่
อ๋อละรางวัลก่อนโอเคค่ะโอ้ยมีติ๊บด้วยเนาะ
ระวังหัวทิ่มนะ
ควักมาเท่าไหร่คะ
มาแล้วครับแบงค์20 20ครับคุณพี่แบงค์20
ข้อไปแตกมา3 บาทเท่านั้นแหละ
เหรอ
โอ้
แม่เจ้าแบงค์พัน
อ้าวอันนี้นะคะคุณพี่คะคุณพี่หนูแล้วคะ
โอ้
เอาไม่ให้ด้วย
เธอไปแล้วเดี๋ยวนะเธอได้แบงค์พันเธอก็ไปแล้วเนี่ยนะ
โอ้คุณพระช่วย
ต่อไปครับท่านต่อไป ใน number อะไรแล้วล่ะนั่นเบอร์9ใช่ไหมเบอร์10คุณหน่อยครับ
คุณหน่อยค่ะ โอ้โห
นี่แหละครับผมหมู่บ้านโคกอีโดยส่งเข้าประกวดนะครับ
คุณอยู่แถวไหนวะเนี่ย
ครับแถวบ้านผมเองแหละเอาไว้นะ ยกเป็นตะกร้าเยอะๆเลย
เขาทำเองเขาเอาเศษผ้าขี้ริ้วที่บ้านมาถักทอไม่ใช่ใช่ไหมเศษผ้าเฉย
ๆท่านต่อไปครับ
หมายเลข13ผู้เข้าประกวดหมายเลข13คุณเก๋ค่ะ
คุณเก๋ครับผมนี่
โอ้
เธอมากับขบวนเหล่านางฟ้านะครับผมนี่
ถูกต้องนะคะ
ฟ้าไม่อาจจะลืมเธอได้นะครับ ต่อไปครับ number ที่14หญิงอ่อน
หญิงอ่อนจ้ะหญิงอ่อนอ๋อเป็นนะคะกวนแก๊งเดียวกันนั่นเอง โอ้โหสวยงามมาก
ต่อไป number ที่15คุณเก่งครับ
คุณเก่งค่ะนี่ มารยาทค่ะโบกมือ bye bye นิดนึงประหนึ่งได้ตำแหน่งนี่
คนนี้แหละเป็นคนลากเข่งตอนซื้อมาจำได้
อย่าไปบอกเขาสิอุตส่าห์ไม่บอกและผู้เข้าประกวดหมายเลข16เป็นบุคคลนิรนามไม่มีชื่อ อยู่ไหมคะ16หมายเลข16
เขาบอกว่า ไม่มีแต่มีนางฟ้า
อ๋อ
นางฟ้าหนีน้ำมาด้วยนี่ โอ้แม่เจ้า นางฟ้าใหญ่มาเดินดินเช่นนี้ โอ้โห
และต่อไปหมายเลข17ค่ะ
เดี๋ยวนะเอา
นางฟ้าหนีน้ำคือ17
พี่นางฟ้าผิด
อันนี้คือ16
เดี๋ยวก่อนอันนี้ไฮไลท์
อันนั้นไฮไลท์
ใช่คุณพี่คือพี่รู้จักไหม finale คุณพี่ finale อ่ะคุณพี่จะต้องแบบว่า
ให้คนนั้นก่อนละกัน
อะไรนะคุณพี่นะ
ให้คนนี้ก่อนไงพี่จะได้เป็น finale
ให้คนนี้ก่อนพี่จะได้เป็น finale คุณถามมาก่อนมาให้เขาไปเขาอยากทำอะไรให้เขาทำให้คุณพี่เขาทำเชิญจ้ะหมายเลขที่13ใช่ไหมครับ
18จ้ะ
คุณโอเลี้ยงครับนี่
โอ้ถ้าโอเลี้ยงขาวขนาดนี้นะ นะ
โอ้เซ็กซี่มากเซ็กซี่มากนะครับและสุดท้ายนะครับนางฟ้า
สุดยอดเลย
หนีน้ำมานะครับผมมาแล้วครับเธอมาครับขาเธอไขว้
หนีน้ำ ตาย
เนื่องจากแม่โขงออกฤทธิ์ครับ
ไม่ใช่ เดี๋ยวให้พูดจ้ะนางฟ้าเดี๋ยวนางฟ้าค่อยพูดนะจ๊ะเดี๋ยวสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งนางฟ้าใจเย็นๆ
เอาเลยค่ะเดินคุณพี่ครับอยากทำอะไรทำครับเอาเวทีนี้ของพี่เอาเลยพี่เอาเลยอยากทำอะไรทำ
อย่าสิคุณถ้าปล่อยโอกาสอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะต้องอยู่กันถึงตีหนึ่งนะ
คุณพี่
เดี๋ยวเราขออนุญาตพานางฟ้าหนีน้ำไปอยู่ที่ก่อน
เอา คุณพี่
นางมานี่ก่อนค่ะนางขา
เดี๋ยวสัมภาษณ์ไป
เดี๋ยวสัมภาษณ์นางลุกขึ้นลุกขึ้นไหวไหมกระโถนไหมอ้วกไหม
คุณพี่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยครับช่วยนิดนึงครับช่วยมาแบกสักสี่ท่านครับเชิญครับ
ไม่อ้วกไม่อ้วกยังไม่เมายังไม่เมา เดี๋ยวขอแบบนี้นิดนึงดีกว่าเนื่องจากเรามีนางฟ้าอยู่2 องค์หมายเลข16
ขึ้นเพลงแล้วก็ลงไปแดนด้านล่าง
เดี๋ยวระหว่างขอแดนเขาจะตกบันไดนะบันไดสูงนะ
เอาเดินเดินเอาเดิน
เอายังไงดี
อะไรครับอะไรครับเต็มเพลงเจ๊บอกเอาเต็มเพลงเอางี้
เต็มเพลง
ให้ผู้บริหารได้ชิดใกล้ยนโฉมความงามแล้วกันโอเค
ลงไปข้างล่างดีกว่าเอาแบ่งครึ่งค่ะแบ่งครึ่ง
ลงไปด้านล่างเชิญครับ สมาชิกตามผมมา
แบ่งครึ่งค่ะแบ่งครึ่ง
เอาเหรอไม่ใช่ใช่ไหม
ระวังนะคะ
เดินครับ พร้อมไหมเอ่ยพร้อมไหมพร้อม
พร้อมไหมคะ โอเค เพลงของเราก็พร้อมแล้วเรียบร้อย
พร้อมแล้วไป โชโชโช ยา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 
อยู่บางโพก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ อยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ โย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  โอ้ยคิดถึงบางโพ ใครชอบใครคล้องอะไรกันเลยจ้า สวัสดีครับ อยู่บางบอนแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดพัดพาสะดุดแล้วไม่เหมือนบางโพ
มีบางท่านดึงผู้บริหารมาได้สุดยอดจริงๆโอ้โอ้
ผู้บริหารได้คะแนนพิเศษ
โอ้โห น่ารักมากนะครับทุกท่านร่วมสนุกกันดึงสมาชิกออกมาอีกแล้วดึงออกมาเลยดึงออกมาอีกครับ
โยโย่
โชโชน่ารักมากครับนี่คือความพิเศษและก็ความประทับใจของผู้บริหารและสมาชิกทุกท่านในการแดนซ์มันๆในครั้งนี้ครับ
เอาแดนไปแล้วเสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหนเสียงมาเสียงมา
Yeah. เอา
โยโย่ เชื่อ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 
One.
นอนหลับพากันนอนหลับเลยมาหนึ่งวาดภาพเขาเมื่อครั้งบุพเพบางค่ำบางคืนแล้วก็นอนตาแข็งชวนหล่อนนอนตะแคงดูดาวตะเคดาวตะเคหัวเลลงตะแคงตะวันไก่แจ้งมันเป็นเรื่องจำเจ